คำว่าเวียงจันทน์ฝั่งไทย เชียงใหม่ภาคอีสาน คำนี้ทุกคนเคยได้ยินกันไหมคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะวันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะกับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับเวียงจันทน์ฝั่งไทยและเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ภาคอีสาน นั่นคืออะไรนะคะซึ่งบทความบทนี้นะคะครูอ้อนได้มาจากศิลปะและวัฒนธรรมนะคะซึ่งเนี่ยเขารวบรวมเกี่ยวกับข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องราวของอาณาจักรล้านช้างซึ่งทุกคนทราบหรือไม่คะว่าคำว่าเชียงใหม่อยู่อีสานเนี่ยนั่นก็คือคำว่าล้านช้างนั่นเองค่ะและก็บอกว่าเวียงจันทน์นั้นอยู่ที่ประเทศไทยนั่นก็คืออดีตนั้นเวียงจันทน์เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของสยามนั่นเองค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับนครเวียงจันทน์นะคะถือว่าเป็นเมืองหลวงของสปป.ลาวนะคะนครเชียงใหม่เนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นล้านนาปัจจุบันเนี่ยเป็นเมืองหลักและก็จังหวัดสำคัญทางภาคเหนือของไทยค่ะแต่ทั้งสองล้านนะคะก็คือสองเวียงคือล้านช้างล้านนากับเวียงจันทน์เวียงพิงเนี่ยมาปรากฏอยู่ภาคอีสานไทยนั่นก็คืออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ คำว่าเวียงจันทน์ฝั่งไทยนะคะตามตำนานมุกปาฐะเดิมเชื่อว่าพระฤาษีสามองค์ลงมาจากภูเขาควายค่ะใช้ไม้จันทน์ปักเป็นใต้หรือว่ากำแพงนะคะคล่อมดอนจันทน์แม่น้ำโขงบ้างพญาสุวรรณนาคเนรมิตเมืองให้บุรีจันทน์อ้ายล้วยคลองเมืองค่ะ แต่จากการศึกษาร่องรอยหลักฐานโบราณคดีการตั้งถิ่นฐานรอบห้วยโมงก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตรจากเทือกเขาภูพานจังหวัดหนองบัวลำพูพบเครื่องมือหินเครื่องปั้นดินเผาเชือกทาบลายสีบ้านเชียงค่ะโลหะสำริดและก็เหล็กด้วยนะคะทั้งโครงกระดูกมนุษย์โบราณหลายโครงที่ตำบลโคกคอนอำเภอท่าบ่อค่ะจึงน่าเชื่อว่ากำเนิดเวียงจันทน์น่าจะเป็นฝั่งขวาแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะโดยเฉพาะแนวคันดินเดิมยุคทวารวดีตั้งแต่โรงเรียนบ้านสีเชียงใหม่อ้อมบึงกำแพงค่ะมาถึงธาตุดำหน้าซึ่งทำเป็นถนนคสลแล้วแต่ฐานยังเห็นเป็นศิลาแลงและก็อิฐแผ่นใหญ่กองทับกันอยู่ค่ะกำแพงเมืองด้านนี้นะคะถูกรื้อไปในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้าเพื่อสร้างเจดีย์ปราบเวียงจันทน์ค่ะซึ่งเคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตในปีพศสองพันเก้าสิบสี่ค่ะและพศสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดเมื่อรัชกาลที่หนึ่งอัญเชิญกลับมาที่ประเทศไทย จากการสอบถามผู้รู้ท้องถิ่นนะคะให้แผนที่ขนาดใหญ่ของเขตสุขาภิบาลศรีเชียงใหม่ค่ะหรือว่าเทศบาลตำบลในปัจจุบันนะคะพับตรงแม่น้ำโขงดอนจันทาบกับกำแพงนครเวียงจันทร์แนวกำแพงเมืองชั้นในเมืองจันทบุรีศรีสัตนาคจะเข้ากันพอดีทั้งสถานที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นธาตุดำหรือว่าธาตุขาวนะคะวัดสำคัญต่างๆค่ะซึ่งจะตีความอย่างอื่นไม่ได้นอกจากผังเมืองซ้ายขวาเนี่ยเป็นแบบเดียวกันแต่เมื่อพบหลักฐานโบราณคดีฝั่งขวามากกว่าจึงเชื่อว่าสร้างก่อนตั้งยุคทวารวดีพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ค่ะตามแนวทางที่อาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภดมค้นคว้าได้ตามเอกสารจีนที่เรียกว่าหวนฐานหรือว่าวนตาลค่ะก็คือเวียงจันทน์นี่เองค่ะ หากตรวจสอบเอกสารโบราณเช่นสมัยพระเจ้าฟ้างมมหาราชในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ทรงรวมอาณาจักรล้านช้างและก็ตีเวียงจันทน์ได้ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แสดงว่าเป็นเมืองมาก่อนแล้วทั้งน่าเชื่อว่าเป็นเมืองหลวงคู่กันมากับเมืองเชียงทองค่ะนั่นก็คือหลวงพระบางนั่นเองเพราะเมื่อพระธาตุบางพวนหนองคายล้มในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม มีพระพุทธรูปหกองค์ซึ่งมีจารึกระบุศักราชสี่องค์ตรงกับปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบแปด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด และ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งบรรจุอยู่ในพระธาตุก่อนสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่หนึ่งมหาราชทั้งสิ้นค่ะ สิ่งสำคัญสุดนะคะก็คือศิลาจารึกหลักที่ แปดสิบแปด วัดแดนเมืองอำเภอโพนพิสัยค่ะในปีพศสองพันเจ็ดสิบแปด ระบุว่าจันทบุรีราชธานีซึ่งคงรวมกันทั้งแนวกำแพงเมืองที่คร่อมแม่น้ำโขงแต่ในระยะต่อมากำแพงเมืองชั้นนอกได้ขยายออกเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานฝั่งซ้ายจนมหึมาทำให้เวียงจันทร์ฝั่งขวาค่อยๆเลือนหายไปชาวบ้านเล่าสืบทอดกันมาว่าบริเวณนี้ปัจจุบันนี้คือวังหน้าของสมเด็จพระมหาอุปราชเวียงจันทร์เดิม สำหรับธาตุดำสีเชียงใหม่นั้นนะคะชาวบ้านเดิมเชื่อว่าพระยามิลินทรนาคมีหูพญานาคนะคะที่ภูพระบาทมาออกแม่น้ำโขงจุดนี้นะคะต่อมาเชียงเมี่ยงหรือว่าศรีธนญชัยเนี่ยได้สร้างเจดีย์ปิดรูพญานาคนี้เลยพ่นพิษจนเป็นสีดำเรียกกันว่าพระธาตุดำสืบมาค่ะอีกมุกปาฐะหนึ่งว่าเจ้าพญาจักรีหรือว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยได้ส่งสายลับไปทำลายกลองหมากแข้งวิเศษเมื่อตีแล้วพระยานาคเนี่ยออกมาช่วยเวียงจันทร์ครั้นทำลายกลองแล้วได้สร้างเจดีย์ปิดทับรูพอเวียงจันทร์ซ่อมกลองเสร็จตีเรียกพญานาคออกมาไม่ได้จึงพ่นพิษเป็นธาตุดำในปีพศสองพั พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะเชื่อในเรื่องทางใดค่ะแต่เมื่อพิจารณาสวดทรงแล้วนะคะ น่าจะเป็นการอธิบายธาตุเรือนเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมค่ะ สถาปัตย์ล้านช้างได้สมบูรณ์ก็คือธาตุเจดีย์เดิมนิยมสร้างเป็นโอความครึ่งวงกลมค่ะ แบบศาสตร์จีนอินเดีย ทางล้านช้างเห็นคล้ายแตงโมผ่าครึ่ง จึงเรียกธาตุหมากโม เช่นที่วัดวิชุนหลวงพระบางนั่นเอง แต่ทรงนี้นะคะไม่ถูกใจไทยและก็ลาว ก็เลยให้สอบสูงขึ้นไปจนลงตัวเป็นเจดีย์ย่อมุม สิบสอง ค่ะ เช่นพระธาตุหลวงพระธาตุพนมในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ในเวลาต่อมาค่ะสำหรับคำว่าเชียงใหม่ภาคอีสานนั้นนะคะ ในสมัยพระเจ้าโพธิสารแห่งล้านช้าง ทรงสู่ขอเจ้าหญิงยอดคำทิพย์พระราชธิดาของพระเจ้าเกศเกล้าแห่งล้านช้างหรือว่าเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งขบวนเจ้าสาวและบริวารจำนวนมากเดินทางมาอภิเษกสมรสในปีพศ สองพันเจ็ดสิบแปด ค่ะ ทางล้านช้างแต่งขบวนขันหมากต้อนรับใหญ่โต มีหมากพร้าวนะคะ หรือเราเรียกว่ามะพร้าวค่ะ พืชมงคลสมรสใส่พานใหญ่ ดังนั้นเวียงจันทร์ฝั่งขวาเนี่ยจึงถูกเรียกว่าเมืองพานพร้าวค่ะ ทั้งสองพระองค์นะคะมีโอรสก็คือเจ้าเชษฐา ซึ่งสามารถสืบสันติวงศ์ได้ทั้งล้านช้างและก็ล้านนา จนในปีพศ สองพันเก้าสิบสอง ได้ครองราชย์ที่เชียงใหม่ ต่อจากพระมหายกานั่นก็คือตานะคะ เพราะมหาเทวีจิรปทา พระมาตุชาหรือว่าน้าไม่อาจต้านศึกกรุงศรีอยุธยาและกรุงหงสาวดีได้ ก็เลยพระนามว่าพระเจ้าเชษฐาวงศ์จนพระชนกนาถสุรคตนะคะในปีพศ สองพันเก้าสิบสี่ จึงเสด็จกลับเวียงจันทร์และทรงนำพระแก้วมรกตมาด้วย ชาวเชียงใหม่นะคะตามมาอีกละลอกใหญ่ เพราะเป็นข้าพระแก้วค่ะนำมาประดิษฐานชั่วคราวนะคะ วัดพระแก้วในเขตหนองคายปัจจุบันค่ะ เมืองพันพร้าวจึงมีชาวเชียงใหม่มาตั้งถิ่นฐานมาก กว่าจะทรงสร้างหอคำหรือว่าพระราชวังหอพระแก้วเสร็จ และสถาปนาเวียงจันทร์เป็นราชธานีถาวรในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสาม นามว่าจันทบุรีศรีสัตนาคณหุตอุตตมหาราชธานีนะคะ เฉลิมพระนามเป็นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่หนึ่งมหาราชแห่งล้านช้างสืบมาค่ะสำหรับธรรมเนียมล้านช้างเดิมนะคะ พระสงฆ์เนี่ยจะมีสมณศักดิ์เป็นสำเร็จนะคะ หรือว่าซาคูนะคะ หรือว่ายาคูนั่นเองค่ะ มีค่าพระนะคะคอยรับใช้จำนวนหนึ่ง คล้ายฐานานุกรมค่ะ กษัตริย์ล้านช้างจะพระราชทานที่ดินนะคะ เพื่ออุทิศที่ดินให้ผู้คนในหมู่บ้านต่างๆ ให้เรียกเลขวัดค่ะ คนธรรมดาหากผิดอาญาแผ่นดิน หากหนีเข้าเขตพัทธสีมา แม้แต่ก้าวเดียวทางราชการเนี่ยไม่สามารถลงโทษได้ แล้วแต่ทางวัดนะคะ ดังปรากฏในศิลาจารึกตามวัดต่างๆหลายหลักแต่รัชสมัยนี้นะคะ เกิดศึกสงครามมากจึงปรากฏศัพท์ว่าค่าโอกาสค่ะ ศิลาจารึกวัดจอมมณีหนองคายนะคะ ในปีพศ สองพันเก้าสิบสี่ หลักแรก ซึ่งยังตีความกันอยู่ไม่ยุตินะคะ ซึ่งเดาว่า ทางราชการสามารถเกณฑ์เลขวัดเนี่ยไปเป็นทหารได้บางโอกาส เพื่อป้องกันอาณาจักรหรือว่าพุทธจักรนั่นเองค่ะ ถึงพระแก้วมรกตจะประดิษฐานอยู่เวียงจันทร์ฝั่งซ้ายถาวรแล้ว แต่ชาวเมืองพันพร้าวฝั่งขวาเป็นเขตนานะคะ จังหันพระแก้วถือตนเองเป็นข้าพระแก้วมรกตจนปัจจุบันค่ะและนอกจากนั้นในอาณาจักรล้านช้างยังมีพระเจ้าองค์ตื้อด้วยนะคะ ซึ่งในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยห้า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่หนึ่งมหาราช ทรงหล่อพระพุทธรูปสำริดศิลปะเชียงใหม่แท้ ประดิษฐานพระวิหารวัดศรีชมพูองค์ตื้อ ริมห้วยโมงค่ะ อำเภอท่าบ่อ คาดว่าแทนพระองค์พระนางยอดคำทิพย์ พระบรมราชชนนีหนักถึงหนึ่งตื้อก็คือมาตรานับล้านช้างโบราณค่ะ จากหน่วยสิบห้อยพันหมื่นแสนล้านนะคะ ซึ่งปัจจุบันยังนิยมอยู่ค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทรงอุทิศนาจังหันหมู่บ้านบริเวณนี้เนี่ยให้ชาวบ้านอำเภอท่าบ่อ อำเภอเมืองหนองคาย ถือว่าเป็นข้าพระเจ้าองค์ตื้อด้วยค่ะ ต่อมาพระราชธิดาก็คือเจ้าหญิงสุข เจ้าหญิงเสริม เจ้าหญิงใส ได้หล่อพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้น ประดิษฐานอยู่เวียงจันทร์ และชาวเมืองนำไปซ่อนภูเขาควายหนีภัยสงคราม เพิ่งถูกอัญเชิญมาไทยในสมัยรัชกาลที่สี่นั่นเอง พระสุขนะคะจมแม่น้ำโขงที่เวินสุขอำเภอโพนพิสัยเพราะแพแตกพระเสริมเนี่ยถูกอัญเชิญไปวัดประทุมนารามหรือว่าวัดสะประทุมค่ะที่กรุงเทพมหานครนะคะส่วนพระไสยว่าเกวียนหักไม่ยอมเสด็จจึงสร้างวัดโพชัยไว้ที่หนองคายคู่บ้านคู่เมืองหนองคายนั่นเองค่ะถ้านับศักดิ์แล้วพระเจ้าองค์ตื้อท่าบ่อทรงเป็นพระอัยยิกาหรือว่าย่าพระไสยนั่นเอง สำหรับสีเชียงใหม่นั้นนะคะชาวสีเชียงใหม่ที่เป็นข้าพระแก้วมาอยู่เมืองพันพร้าวตั้งแต่ปีพศสองพันเจ็ดสิบแปดค่ะและพศสองพันเก้าสิบสี่ยังคงถือเป็นชาวเชียงใหม่อยู่เสมอไม่ยอมเป็นชาวพานพร้าวหรือว่าเวียงจันทร์หรือหนองคายเสียทีค่ะทั้งวังหน้าวังเดิมนะคะเคยเป็นค่ายพานพร้าวทั้งปราบเวียงจันทร์ในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้าและพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดด้วยจนตั้งเมืองหนองคายแทนที่บ้านไผ่ริมแม่น้ำโขงค่ะเมืองพานพร้าวหรือว่าเวียงจันทร์ฝั่งขวานี้นะคะยังปรากฏในสังกัดมิได้ร้างไปกับเมืองฝั่งซ้ายในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกค่ะฝรั่งเศสเนี่ยยึดฝั่งซ้ายได้ท้าวขัตติยะหรือว่าสาลีกุประดิษฐ์นะคะกรมการเมืองได้เทครัวมาบ้านท่าบ่อใต้เมืองพานพร้าวไปเพียงสิบห้ากิโลเมตรในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบแปดเข้าใจว่าชื่อพานพร้าวห่วงนี้อาจเพี้ยนเป็นเมืองทานพร้าวและเปลี่ยนเป็นเมืองการวาปีตามธรรมเนียบหัวเมืองในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองมีพระการคามบริหารเป็นเจ้าเมืองค่ะถึงแม้วัฒนธรรมนะคะจะกลายเป็นล้านช้างหมดแต่มีร่องรอยสำเนียงขานรับเฉพาะชาวสีเชียงใหม่กับชาวกำแพงนครเวียงจันทร์เท่านั้นว่าเจ้าส่วนชาวอีสานและลาวทั่วไปจะขานรับว่าเออดังนั้นนะคะในอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายจึงเป็นชาวเชียงใหม่โบราณของแม่น้ำโขงและก็ภาคอีสานนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของเวียงจันทร์ฝั่งซ้าย เชียงใหม่ภาคอีสาน เรื่องราวนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องราวในตำนานหลักฐานเอกสารยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ แต่ก็คือเป็นการวิเคราะห์บทความเท่านั้นค่ะสำหรับท่านไหนนะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ